โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าแตกของจริงล้นของจริงพังของจริงกับการแข่งขันฟุตบอล7สีครับนัดชิงชนะเลิศระหว่างหมอนทองวิทยาคมพบกับอบจ.ชัยนาทโดยก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นประวัติศาสตร์โดยแท้จริงนะครับเพราะว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยคือระยะเวลา10ปียังไม่เคยเห็นเลยกับรูปเกมการแข่งขันแบบนี้นะครับที่มีแฟนๆชาวไทยเข้ามาชมเต็มความจุในโซนที่นั่งยังไม่พอนะครับรอบสนามแต่ว่ายังลงมาเต็มลู่วิ่งอีกต่างหากโอ้โหซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับเคยเห็นแต่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเกมระดับมัธยมก็มีกองเชียร์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าไทยเราเยอะกว่าญี่ปุ่นอีกรอบนี้เรียกว่าเป็นกระแสที่ fever น่าสนใจจริงๆก่อนเริ่มเกมประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยแฟนๆก็ขนรถบัสมา50คันบ้าง30คันบ้างคือมาเยอะนะครับแต่พอก่อนจะเริ่มการแข่งขันกลายเป็นว่าผู้ชมเนี่ยมวลชนมหาศาลจริงๆนะครับความจุในสนามประมาณ 20,000 คนนะครับแต่ว่าในรอบนอกรวมถึงภายในลู่วิ่งเนี่ยอีกประมาณน่าจะ 20,000 คนได้รวมๆแล้วเนี่ยอาจจะมากกว่า 50,000 คนกับจำนวนผู้ชมของเกมนี้นะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากกับฟุตบอลระดับเยาวชนไม่เกิน18 ปีของไทยเรากับบอล7สีปีนี้นะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มากๆแล้วต้องบอกเลยว่ารูปเกมการเล่นเรียกว่าหมอนทองวิทยาเนี่ยมาแบบมีความมั่นใจนะครับเน้นตั้งรับกันเลยทีเดียวแล้วบวกกับได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่ต้นเกมเลย2นาทีแรกเท่านั้นนะครับเจอลูกตั้งเตะของหมอนทองไปคือ25นาทีแรกเนี่ยเล่นจังหวะแบบนี้อย่างเดียวเลยหมอนทองแทบจะไม่ได้เล่นเกมรุกนะครับเพราะโดนส่วงของชัยนาทขึงเกมรุกไว้อยู่ครับอย่างที่ผมบอกแหละในเรื่องของความฟิตในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็สรีระร่างกายเนี่ยชัยนาทถือว่าดูดีโดยเฉพาะผู้เล่นตรงกลางและก็หน้าเป้านะครับชัยนาทถือว่ามีความได้เปรียบแต่ก็มาโดนหมอนทองครับที่ยิงขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่2ของเกมรูปเกมหลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าชัยนาทจะตามบุกตามเจาะซึ่งก็มีโอกาสซึ่งก็มีหลายจังหวะนะครับที่เป็นจังหวะลิงโล่งๆแล้วก็ยิงด้วยลูกตั้งเตะสุดท้ายไม่สามารถเจาะทางฝั่งของหมอนทองได้นะครับหมอนทองเนี่ยจังหวะเก็บบอลเหมือนจะโดนประกบติดเลยโดยเฉพาะตัวเป้าหมายเลข7ครับและก็น้องวรากรนะครับหมายเลข6ที่เรียกว่าโอกาสเล่นกับบอลน้อยมากแล้วบอลส่วนใหญ่ก็ไปไม่ถึงนะครับชัยนาทก็ขึงเกมรุกอยู่พักนึงเลยนะก็มีโอกาสยิงฟรีคิกหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าเป้ามากเท่าไหร่ซึ่งก็เลยทำให้จบครึ่งแรกครับยังเป็นหมอนทองที่ออกนำอยู่1-0ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นความกดดันมากนะครับฟุตบอลเด็กมันจะมีความแตกต่างกับไทยลีกหรือว่าเยาวชนทีมชาติอยู่แบบหนึ่งก็คือพอโมเมนตัมเสียแล้วเนี่ยมันจะเอาขึ้นมายากแต่เท่าที่ดูเนี่ยผ่าน25นาทีแรกครับหมอนทองเองก็โมเมนตัมยังไม่เสียครับรอจังหวะโต้กลับอยู่เป็นระยะจบครึ่งแรกไปก็เป็นหมอนทองนำอยู่ 1-0 ครับหลังจากนั้นเริ่มมาในครึ่งหลังเนี่ยรูปเกมค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมพอสมควรหมอนทองเองก็ครึ่งหลังเนี่ยดูเหมือนจะไม่รับต่ำนะครับส่วนชัยนาทเนี่ยเน้นเพรสแดนบนมากกว่าเดิมและก็จะเข้าคนซ้อนคนตลอดเวลาเลยผู้เล่นที่เคยมีทักษะยอดเยี่ยมเลี้ยงกินตัวได้ 1-2 เนี่ยผ่านยากมากแล้วหลังจากนั้นเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่า ชัยนาทก็มีโอกาสเข้าทำอยู่อย่างต่อเนื่องย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีโอกาสเข้าทำอย่างต่อเนื่องซึ่งฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าทำไม่ได้แล้วคู่แข่งโต้กลับยิงไปปั๊บจะเสียกำลังใจเสียโมเมนตัมทันทีแต่ว่าหมอนทองเองก็ยังไม่มีจังหวะฉาบฉวยที่แน่นอนเท่าไหร่สำหรับครึ่งหลังมานะครับพอชัยนาทมีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งเข้าแล้วจังหวะที่เขาต้องการประตูที่ต้องการก็มาทันทีครับในนาทีที่35ของเกมเป็นจังหวะการจ่ายบอลตัดช่องแผงแนวรับเซนเตอร์คู่เลยครับพอตัดตรงนั้นได้แล้วก็สกิดบอลเปลี่ยนทางนิดนึงเป็นประตูตีเสมอทันที1-1ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเสียงเชียร์ก็พอๆกันกับหมอนทองเหมือนกันกับชัยนาทซึ่งหลังจากได้ประตูตีเสมอปั๊บครับรูปเกมการเล่นระบบการเล่นวิธีการต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าชัยนาทจะมีการเซตบอลที่ละมุนกว่านะครับการเข้าทำคือเซตบอล 1-2 มีระบบที่ชัดเจนมากกับการเข้าทำและสิ่งที่เห็นอีกจุดหนึ่งครับคือรูปเกมหมอนทองมาด้วยการเล่นบอลยาวไม่ได้มีการต่อบอลสู้กับชัยนาทนะครับเพราะอย่าลืมว่าชัยนาทเองเล่นบอลกับพื้นดีมากหมอนทองก็อาศัยจังหวะบอลยาวครับฉาบฉวยลูกแบบนี้เยอะอาจารย์สกลเองจังหวะไหนที่เปิดเตะมุมแล้วก็เสียวๆเนี่ยก็มีมากเยอะเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นครับพอชัยนาทเริ่มตั้งเกมได้แล้วก็หาช่องเจาะจนตามตีเสมอได้เนี่ยโอกาสการยิงจังหวะเข้าทำมันดูเหมือนชัดเจนกว่าหมอนทองครับจนเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายนั้นชัยนาทก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-1จากผู้เล่นหมายเลข7เองครับที่มีการพลิกบอลแบบสวยมาก2คนซึ่งฉีกแนวรับของหมอนทองไปได้นะครับหลังจากนั้นก็จังหวะโล่งๆก่อนที่จะตวัดด้วยเท้าซ้ายเนี่ยเข้าประตูไปแบบสวยงามเลยก็เป็นประตูที่ชัยนาทขึ้นนำ2-1นะครับรูปเกมนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าพูดถึงระบบการเล่นเนี่ยชัยนาทค่อนข้างที่จะมีวิธีการที่เปิดเกมรุกมากกว่าจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลกับพื้นการเซตบอลออกปีกซ้ายขวาเนี่ยส่วนฝั่งหมอนทองอย่างที่ผมบอกแหละส่วนใหญ่จะเน้นเป็นบอลยาวนะครับไม่ค่อยเซตบอลขึ้นมาเท่าไหร่จนหลังจากเสียประตู2-1หมอนทองก็เริ่มเซตบอลเข้าทำมากขึ้นนะครับเซตบอลเข้ามาหาประตูแต่ก็ยังมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่แบบ <laughs> นิดนึงเหมือนกันเกมมันเดือดจริงครับคือมันเดือดในสนามไม่พอนะรูปเกมสูสีแล้วบวกกับนอกสนามเนี่ยแฟนๆโอ้โหมาเชียร์กันเยอะมากครับอย่างที่บอกแหละเต็มความจุล้นความจุกันแล้วจนสุดท้ายครับจบด้วยสกอร์2-1หมอนทองไม่สามารถตีเสมอชัยนาทได้เลยก็เป็นชัยนาทที่คว้าแชมป์7สีไปครองครับเรื่องนี้ต้องยอมรับนะว่ารูปเกมการเล่นอย่างที่ผมเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่ารูปเกมการเล่นชัยนาทค่อนข้างมาแบบมีมิติหลากหลายกว่าส่วนหมอนทองตรงกลางเนี่ยรู้สึกเหมือนจะโล่งแล้วก็สู้ไม่ได้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลให้ชัยนาทครับเอาชนะไป 2-1 คว้าแชมป์7สีในปี 2025 ไปครองก็เรียกว่าเป็นเกมแห่งประวัติศาสตร์เลยครับดุเดือดเผ็ดมันรูปเกมก็ดูสนุกเร้าใจบรรยากาศก็สนุกเร้าใจเหมือนกันสิ่งนี้น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ให้กับฟุตบอลเยาวชนในของเรานะครับเล่นกันเหมือนโอ้โหเยาวชนทีมชาติยังไงอย่างนั้นเลยนะคือสนุกกันมากและหลังจากนี้ครับยังต้องตามกันต่อว่าน้องๆเด็กๆชุดนี้จะก้าวไปถึงทีมชาติไหมจะมีสโมสรอาชีพเล่นไหมเพราะตอนนี้เนี่ยมีอยู่2คนของหมอนทองที่ได้เล่นอาชีพแล้วนะครับเซ็นสัญญากับการท่าเรือก็รอขึ้นชุดใหญ่รอโอกาสกันต่อไปแต่ที่แน่ๆเกมนี้ครับมันพลิกประวัติศาสตร์ของ วงการฟุตบอลเยาวชนของไทยเราจริงๆคือมีอยู่ประเทศหนึ่งที่โดดเด่นแบบนี้เลยครับก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยฟุตบอลเยาวชนของเขาก็ประมาณนี้เลยกับเกมนัดชิงระดับโรงเรียนนะครับแต่ว่าเขาเป็นฟุตบอล11คนแต่นี่เป็นบอล7คนแล้วเรามาเต็มสนามแบบนี้โอ้โหไม่อายใครเลยในเอเชียเวียดนามสู้ไม่ได้ครับเกาหลีก็สู้ไม่ได้ในเอเชียเนี่ยผมคิดว่ามี2ชาตินะที่ทำแบบนี้ได้ก็คือญี่ปุ่นกับไทยเราก็หมายความว่าตะลึงเอเชียเลยครับแล้วในโลกนี้จะมีแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เข้ามาดูบอลเด็กเต็มความจุล้นความจุไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ทางบ้านกองเชียร์ในสนามในออนไลน์ครับกองเชียร์มีทั้งหมด 1,700,000 เกือบ2ล้านคนนะที่ดูสดพร้อมกันนี่แหละครับมันเป็นมาตรฐานใหม่โดยแท้จริงแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วก็ต้องส่งกำลังใจน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กและเยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่จะก้าวไปสู่อนาคตทีมชาติอนาคตซุปเปอร์สตาร์ในอีกไม่กี่ปีถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์จะเป็นรองแชมป์เนี่ยสุดท้ายต่อไปก็ต้องมาเล่นด้วยกันปีหน้ายังมีทุกปีอยู่แล้วกับความโดดเด่นแบบนี้ซึ่งหมอนทองยังรับรางวัลไปประมาณ 1,200,000 บาทถึงแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์ก็ตามนะครับแล้วชัยนาทเนี่ยก็รับไม่ต่ำเหมือนกันน่าจะประมาณล้านกว่าบาทเช่นเดียวกันเพราะว่ามีอัดฉีดทั้งในและก็นอกสนามมาให้ด้วยเป็นฟุตบอลรายการเยาวชนที่เงินแบบสะพัดมากนะครับรายได้เนี่ยพุ่ง engagement ก็พุ่งนักกีฬาเองก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นนะครับกับความกดดันกับเสียงเชียร์ยังไงก็แล้วแต่ครับปีนี้จบไปแล้วรอเชียร์กันต่อในปีหน้ากับฟุตบอล7สีซึ่งผมเองก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบเหมือนกันชอบใครรักใครเนี่ยก็คอมเมนต์เชียร์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นรองแชมป์ส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย